เนี่ยอุ่นตัวเธอการขนมเลย
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องยายเพ็ญ Channel อีกแล้วนะคะวันนี้จะมารีวิวให้ดู
อายุอุ่นตัวเธอการยาย ยายทันอุ่นรับนงแต่
ยายแล้วก็หลานน้อย อ
มันมันืมันมันมันยังไงมันก็มันมัน
ม
เย็นมาแล้วเย็นมาแล้ว
เอายายเย็นมาแล้วยายเย็นมาแล้ว
จีเออมัน
โอ้ตะปีอยู่น่ะ
อ๋อช่วยช่วยมาช่วยมาอ่ะมามาลูกมาเลยมาเลยใช่ใช่ อืม
หิวข้าวมั้ง
มันก็เออเพอะ เออเพอะเจ้าบ้าน
จนตึตึเมียน
ยโม
นั่นนั่นแย่งแย่งย่าแย่งย่า
อืม
แย่งย่าแย่งย่า
ดีนุ กระทูโม ลา
ใครโทรมา
นี่นี่
ยายเยียนใครโทรมาตลาดอยู่เปล่า ใครโทรมาเปล่า พี่ไข่โทรมาไหม
เฮาหรือ
เออจีบายตาตีเออตาจีบายให้จ้ะ
เยียน
เนาะ
เยียนโทรศัพท์
ละโน่บ่จ้ะละโน่นะ
เต
จะบ้านยังจะผมบอก
โอ้เจ้าอ่ะ กินน้ำปลาดุละเออกินน้ำปลาดุละ
กินข้าวแย่งข้าว แต่กูเจนตุ โทรอยู่เองฮะ เอาเอาเอาแย่ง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  ไอดา เอาคิดถึงจังเลย คิดถึงจังเลยเอาอ้าม นะ ร้านน้ำห้าวคนจะแก่บ่ โอ้โหหิวข้าวจริงๆอะไรมั้งยายแตน
เองคือมันมันตัวนี้ไปเวทบ้าสิบายมาสิบายเองก็มันก็บอกว่า
เออไม่ได้ถามเลยหิวข้าวจริงๆอ่ะดูดิอ้าเอาอ้าเอา
โอ้ย
อาติ สงสัยเคลื่อนไปมันเตียนมือฮาโยฮาโย
ยายก็ตีได้คะแนนนั้นน่ะ
แต่ราโทโมมันมังใครเวียด
มันไอ้จะเมียนมือมันกี่เถอะไอ้
มาได้มาได้
มือ
มือตาม เนี่ยจับมือโยอ่ะยายจับบ้าอะไรตาดิ
เจงเจง ยายมันชอบที่ดักใส่จรู
ได้อ่ะ
จะเอ
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยมานี่เลย มา มามา
มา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  จ้าจ้าจ้า บ้านโยเนี่ยพึ่งกระหอมอ้อยพึ่งสีชมพูอ้อยติดเต้
ได้หมดนกเอง
เออ
ปรับให้แม่สมุดสีชมพู
จ้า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 
เด้ ทำยาดาโมเนี่ยกินเมโทรเพ น้องเลยค่ะยม
มามามา อาจ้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 า อาจ้าจ้าจ้า อาคิดถึงจังเลย อาคิดถึงจังเลย อันนี้เหลน นี่เหลนนะ นู่นตวดอยู่นู่น นั่นตวดอยู่นู่น เหลนมา เหลนเพิ่งจะมา จ้า
นี่ ก็จ้าเป็นโม นี่ค่ะดาดาเนอะไอ้
จ้า
อันถ้าจะเฮา
แก มาดานี่เหรอ อ่ะ
อัพ
ดาโม นี่ที่เฮาที่เป็นนักก็มาเจ็บเจ้า ว่าเงี้ยเลย
จับเลยจับเลยแกจับเลย
ดาโมแต่เด็ก มันจะมีตาไปหาตี
เนี่ยเนี่ยงั้นเนี่ยมัมเลย เนี่ย
จะเอ๊ะ แฟตไม่ค่อยออกอ่ะ
มันก็เสือกจิ้มเขียวลงนี่ก็ใจ ตีจ้ะเจ็บจิ้มใจเออเตา กินไป
ใจลึกกว่าคุณไอ้นะ โอ้เก่งไง เก่งไง เก่งแล้ว มันเก่งแล้ว มันเก่งแล้ว เดี๋ยวนี้มันเก่งทุกอย่างแล้วไปกี่วันเนี่ยกลับมาเก่งแล้วเนี่ย
เรียกหนักหลังแล้ว
อืม
เอามัมเอามัมเร็วมัมเร็ว มัม มัม
อายา
โอ้เจ็บกรอยเลย
เดี๋ยว อยู่
หนักมันจริง
โอ้ยเกือบแล้วอ่ะ โอ้ยเกือบอ่ะ
ไม่ จริง
โอ้ยเกือบได้ช็อตเด็ดเนี่ย ทั้งย่าทั้งยายเกือบได้ช็อตเด็ดอะ ไม่ใช่ยายดิมีแต่ย่าทั้งหมดพูดผิด มานี่มานี่มานี่มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ไม่ตกมาทางนี้
ไปฝั่งนู้นไปลูกไป
มาฝั่งนี้แล้ว จอมป่วนจอมป่วน เอาจอมดื้อจอมดื้อ ไอ้ด้าน้อย อิ่มยัง อิ่มแล้วเหรอ อาจอมป่วนจอมป่วนมาทางนี้เลย หันมาทางนี้เลย หันมาทางนี้เลย
อืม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 
ไอดา
ดูทัศน์เป็นจรันเป็นจรันตัวยังมีปีใหม่เป็นจรันเลย
ពីមកកញ្ច្រែងលើធំមកឯគេនោះ
ตึงเกาะบันนวดนั่น จะรอด้วยยายยายเถื่อจะรอตัวไข่เกิดนะยายเถื่อหนึ่ง
ជួយជួយមួយជើងជើងជើង
โอ้ห้ามบานช็อตเด็ดติดเฮ้ย
มาเลยหายได้
จ้องบานช็อตเด็ดจก
ไปแล้ว
เอามาคลิปเต
บายบายไปแล้วนะ
នេះជីជីជី
เน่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 ตัวเฮ้ยบายบาย